พันโทนพลขุนทนนท์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 43 ครับ
เราทำงานอยู่ 6 เรื่อง ภารกิจชัดเจนว่าผู้คุมพื้นที่ ครับเรื่องแรกที่ทำก็คือที่ติดตามคำสั่งการและสารบัญชา ซึ่งแตกความสำคัญทางบัญชาได้ชัดเจนอยู่แล้ว และบังคับใช้กฎหมาย เราจะใช้สโลแกนว่าตื่นเช้าเข้าสวนเจอทหารกลางวันทหารมาเยี่ยมที่บ้าน เข้านอนกลางคืนมีทหารนอนอยู่สวนหลังบ้าน และอีกสุดท้ายที่กำหนดไว้ในภารกิจก็คือ ภารกิจและเข็มมุ่งให้ดำเนินการในงานที่สำคัญ 12 ประการ
อยากให้หน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเนี่ยได้ขอสนับสนุนรถเครื่องจักรกลหนักนะครับที่ไปปรับพื้นที่ เพื่อว่าจะได้สร้าง ฐานปฏิบัติการต่อไปครับ
ตำบลยาบีเนี่ยถือว่าเป็นตำบลพื้นที่สีเขียวของอำเภอหนองจิกนะคะ ก็เป็นพื้นที่ปลอดเหตุมานานนะคะ แล้วก็ความร่วมมือของกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ยถือว่าดีมากนะคะ ก็มีความร่วมมือสมัครสามัคคีที่ดีของคนในพื้นที่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ที่ผ่านมานะที่ผ่านมาของทหารพรานที่3ทำได้ดีอยู่แล้วนะผู้การทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็พวกน้อง600เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะก็ดูแลกันมีสามัคคีกันได้ดีนะ ก็รู้สึกชื่นชมนะในการปฏิบัติงาน ของทางหน่วยเฉพาะกิจ ทหารพรานที่43และกำลังทั้ง3ฝ่ายซึ่ง ร่วมมือกัน ในปีงบประมาณที่ผ่านมานะพื้นที่ ที่รับผิดชอบของหน่วยนะ ได้รับคำ ชื่นชมนะจากผู้บังคับบัญชา แต่ข้างหลังเนี่ย ก็ จุดที่สำคัญ ที่พวกเรารับผิดชอบที่สำคัญ
ได้ ลืมว่า
วรพงศ์ อันนี้ครับ
รับผิดชอบอยู่ทั้งหมด3ตำบลครับ9หมู่บ้าน นะครับก็จะมีอบต.
ไม่พูดอะไรมากกว่านี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยร่างกายสุขภาพแข็งแรงมีกำลังใจ กายทำงาน วันนี้ก็ไปเยี่ยมดูน้องๆต่างๆ ก็ขอเป็นที่พึ่งของคนในพื้นที่ด้วยแล้วเป็นที่พึ่งของ ทางผู้นำท้องถิ่นนะเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะ